อันนี้เป็นชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ด อยู่บนชั้นเจ็ด นี่ชั้นเจ็ดตรงนี้จะเป็นที่นั่ง นั่งชมวิวนั่งอะไร เป็นเวที เวทีเต้นรำ เป็นบาร์ เนี่ยเป็นร้านขายของต่างๆ ส่วนกินอาหารมื้อค่ำเนี่ยจะอยู่โซนด้านหลังนี่ อาหารมื้อค่ำ ไอ้นั่งสิขึ้นไปชั้นสิบ ขึ้นตรงนี้เปล่าวะ ชั้นเจ็ด ชั้นสิบ ขึ้นมาชั้นสิบแล้วค่ะ ชั้นบนสุด แต่ว่าน่าสิย่างไปข้างหลัง ไม่มีคนเลยอ่ะ ออกได้ปะวะ ออกได้ ฝนเพิ่งตกไป โซนนี้จะเป็นโซนอีนาง อีนางคิดว่าหน้าร้อนนี่คนคงจะเยอะมากๆเลย ดูเถอะ มีโต๊ะนั่งด้านนอกด้วย แต่ว่าเรือสำราญอันนี้บ่มีอัน บ่มีหม่องว่ายน้ำ บ่มีสระว่ายน้ำเด้ เพราะว่าความ ความใหญ่มันยังใหญ่บ่พอ มีที่ให้เด็กเล่นด้วยเห็นไหม โอ้ยหนาวอยู่ฝนเพิ่งตกไปพี่น้อง อีนางสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พามาเบิ่งบรรยากาศเสียง เสียงจะดังแหน่จักหน่อยเด้อ ดูบรรยากาศบนชั้นสิบของเรือ ชั้นบนสุด เสียงดัง เสียงห้องเครื่องมันดังพี่น้อง <laughs> เห็นไหม <laughs> สวยมาก ลมแรงอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ กลับกันดีกว่าบ่ค่อยบ่มีผู้ใดออกมาดอกเพราะมันหนาว <laughs> ส่วนมากเขาก็จะออกมาถ่ายรูปแล้วก็เข้า